ดอกละคำ ดอกละคำเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเดือน ชาแนลจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า วันนี้สาวเดือนได้อะไรมากินดูค่ะพี่น้องค่ะ ก้อยเห็ดผึ้งค่ะ ก้อยเห็ดเผิ้งพี่น้องจ้า เห็ดผึ้งน้อยแม่จ้า เห็ดผึ้งชนิดนี้แซ่บแซ่บ แต่ว่านางสิมักหนาวจักหน่อยค่ะ กับฝนหึมๆค่ะ ออกดีขนาด เห็ดผึ้งชนิดนี้แซ่บค่ะ สาวเดือนมักหลายค่ะ เห็ดผึ้งน้อย เห็ดผึ้งน้ำตาล ดอกน้อยๆจังซี้ค่ะ บ้านเฮาอาจจะเอิ้นพวกเห็ดผึ้งอิหยังบุค่ะพี่น้องจ๋า สาวเดือนก็บ่รู้คือกัน มาค่ะพี่น้อง วันนี้สาวเดือนก้อยเห็ดสู่กินเนาะค่ะ เดี๋ยวก็ไปเฮ็ดงานค่ะพี่น้องจ๋า เข้างานเช้ากับแลงคือเก่าค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวก็ไปเฮ็ดงาน มาค่ะ เห็ดมันคาวค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> อย่าว่ากันเนาะค่ะ แก้เมื่อยพี่น้อง พอกินข้าวแซ่บเมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย มา โบกหนึ่งโลด ครับ กับสวย ข้าวสวยพี่น้อง ครับ ของปีก่อนค่ะ เห็ดผึ้ง แซ่บๆเนาะ ผักก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง สลัด สีหอม แตง ขอบคุณเด้อจ้า ผู้ใดเป็นห่วงอันคุณพ่อคุณแม่ของสาวเดือน เพิ่นกลับมาจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ มาพักฟื้นอยู่บ้าน รอฟังผล ไปตรวจเนื้อร้ายอีกพี่น้องเอ้ย คิดหลาย คิดหลายสาวเดือนพี่น้อง เป็นห่วงเขาเจ้า โตนผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง ชอบผักสลัด ชอบ แบบลงตัวเลยค่ะ เปรี้ยว เค็ม เผ็ด แซ่บ มันซึ่งจะบ่หวานหลายค่ะ เห็ดผึ้งหวานมันสิหวานนำเลยพี่น้อง หวานนำแบบหวานโพดจ้ะ สาวเดือนบ่ค่อยมักมันดอก กรุบกรุบ ข้าวสวย ดอกละคำ ดอกละคำเลยค่ะ มาพี่น้อง แซ่บหลาย มักค่ะ เห็ดชนิดนี้สาวเดือนเก็บใส่ตู้ไว้ค่ะ แกงก็แซ่บ ก้อยก็แซ่บ เผ็ดมากเลยค่ะ เพิ่มลูกโดด แต่น้ำจวดเข้าไปแซ่บพี่น้อง แกง ส่วงเลยพี่น้อง ส่วงวะ ส่วงวาเลยจ้ะ ฝนตกดีดีค่ะ 3-4 มื้อแล้ว พอดี ตกห้ำเห็ดพี่น้อง เห็ดต้นนี้จะออกดี แล้วมักหนาวจักหน่อยค่ะ ถ้าฮ้อนแล้วแล้งบ่มีเลยจ้ะเห็ดต้น มันแซ่บหากินยากอยู่ค่ะ แต่ว่าฝรั่งบ่มัก <laughs> สาวเดือนมัก กับเห็ดแดงนะจ๊ะ เห็ดที่ว่าจิแจกนะจ๊ะ เห็ดผึ้งเลือด แซ่บเพื่อน คนหน่อย ติดงาไปหน่อยพากันไปใส่บ่ ไปข้างนอก แล้วเราบ่สนใจข่อย ไปเฮ็ดแต่งานหลายสาวเดือน พากันไปเที่ยวใส่บ่บัด กลับมาไม่ไปอยู่บ้าน คุณสามีกลับไปทำงานค่ะ ข่อยแซ่บพี่น้องเอ้ย ลองนิดหน่อยละ ตกออกอยู่ ฝรั่งบ่มักกินมันเป็นหยังบุค่ะ เพราะว่ามันต้มแล้วมันดำไหมจ๊ะ ต้มน้ำถิ่มก่อนจังมาปรุงอาหาร เห็ดชนิดนี้มีแต่ดำ ดำแต่อร่อย น้ำมันน่ะดำพี่น้อง ไอ้ไม่กินสาวเดือนกินพี่น้องมันแซ่บ บ่เลยมักย่องกินได้พี่น้อง มันแซ่บดีค่ะ เนี่ยซบเนี่ยปาก ชอบหลาย รสจัดจ้านจังแซ่บ เผ็ดอีหลีค่ะ แก้เผ็ดได้บักแตงนะพี่น้อง สาวเดือนเฮ็ดใส่ถุง ถุงละแกง ถุงละคาบ พอต้มแล้วลวกก็หดพี่น้อง เห็ด พอดีอิ่มล่ะพี่น้อง ว้าว เผ็ด เผ็ดก็ยังกิน ก็คือว่ามันแซ่บนะพี่น้อง มันแซ่บ คำสิเว้าคือว่า ก้อยเห็ดนี่แซ่บสุดยอดแล้วพี่น้อง เลือดเลี้ยงด่างพี่น้อง ขอบคุณเด้อจ้าผู้ที่ยังอยู่เป็นกำลังใจสาวเดือน ขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย หนุ่มกับงานพร้อมพี่น้อง <laughs> คิดหลายเรื่องพ่อแม่พร้อมพี่น้อง กินข้าวบ่แซ่บตั้งแต่ก็ได้ ยัดใส่ ยัดใส่ ไปฝ่าไปใส่จิ ฝ่าไปทำงานพี่น้อง <laughs> งานบ่หลายเขาก็บ่จ้างคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็เซาได้เฮ็ดแล้วจ้ะ มาเลี้ยงลูกคือเก่าข่อย นั่งฟังเรื่องของกระเทยเข้าป่า พี่น้อง เบิดแล้ว ไปหรืออิ่ม เอาล่ะพี่น้องจ๋า ป๊าด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บค่ะพี่น้องจ๋า สาวเดือนบ่ได้กินโดนละค่ะ ก้อยเห็ดแบบเนี้ย ก้อยเห็ดผึ้งน้อยค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งชนิดนี้หายากอยู่ค่ะ ประเทศสาวเดือนอยู่นะ แต่ประเทศที่เขาเจ้าหลายๆ โอ้ย หนทางเก็บค่ะพี่น้อง ดอกตุมุติมิงามค่ะ มันจะบ่ดอกใหญ่ปานใดค่ะ แซ่บพร้อมค่ะ จะบ่หวานคือเห็ดผึ้งหวานดอกใหญ่ๆนะคะพี่น้องค่ะ สาวเดือนมักค่ะ เห็ดตัวนี้ <laughs> ตุนไว้กินหลายอยู่ค่ะ เอาละค่ะ มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจเนาะค่ะเนาะ สาวเดือน ชาแนล แล้วก็สาวเดือนแฟนเพจค่ะพี่น้องจ๋า สาวเดือนขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆเด้อค่ะเด้อ สิพยายามไปเยี่ยมและตอบคอมเมนต์ทุกคนนะคะเนาะ สิพยายามเฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเก็บเห็ดคือเก่าแหละพี่น้อง ฝนมาแล้วจ้ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อ สวัสดีค่ะ